วังไป เข้าที่ระวังไป คุณ เข้าที่ระวังไป
เราได้โฮอินวัน
เข้าที่ระวังไป เข้าที่ระวังไป น้อง อย่านอนลงไป เข้าที่ระวังไป อย่า คุณ ลุกสิอย่านั่งสิ เข้าที่ระวังไป
ไม่แบบ
เข้าที่ระวังไป เข้าที่ระวังไป กัดตูดไอ้คุณเลย เข้าที่ระวัง ไป โอ้ เบาๆเออ เออ โดนกัดตูด <laughs> อ่า อย่านอนสิ นอนหมามันจะฟัดลุก เออ ยืน ถ้าล้มลงไปเมื่อไหร่หมาขย้ำนะ เวลาเล่นกับหมาอย่านอนลงไป ไม่รู้หรอกก็เรานอนลงไป มันก็นึกว่านอนเล่น พอแล้วเดี๋ยวเหอะ งับขาเลย อย่านอนเวลาหมาไล่อย่านอนลงไป งั้นเดี๋ยวมันค่อมตัวเลยนะ
อย่าวิ่งอีก